ติดอยู่ในใจแต่ไม่อยากถาม กลัวว่าเธอเปลี่ยนไป
วันนี้นิวมานั่งเล่นอูคูเลเล่ผ่อนคลาย กับเพลงอยากรู้แต่ไม่อยากถามเวอร์ชั่นอูคูเลเล่ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นิวนะคะ วันนี้นะคะ วันหยุดมานั่งเล่นอูคูเลเล่นะคะอูคูเลเล่ชิลๆนะคะ ก็ นิวนะคะไม่ได้เล่นอูคูเลเล่ตัวนี้นานมากแล้วนะคะ วันนี้ก็เลย ว่างๆหยิบมาเล่นจากในตู้นะคะ หยิบออกมา ไม่มีฝุ่นเลยนะคะ เพราะว่าเก็บไว้ในตู้นะคะ แล้วก็ไปเจอคลิปหนึ่งนะคะของนิวที่ทำไว้นานแล้วนะคะ เป็นเพลง อยากรู้แต่ไม่อยากถามนะคะ เดี๋ยว เพลงจะเพราะไหมจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนิวจะกลับมาเล่นเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนั้นนิวเล่นไว้เป็นอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลย
ได้ชิดเพียงลมหายใจ ได้ใช้เวลาร่วมกัน แค่เพื่อนเท่านั้น แต่มันเกินห้ามใจ ที่ค้างในความรู้สึก ว่าลึกๆเธอคิดยังไง รักเธอเท่าไร แต่ไม่เคยพูดกัน อะไรที่อยู่ในใจก็เก็บเอาไว้ มันมีความสุขแค่นี้ก็ดี มากมาย เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอจะมองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่เราเป็นอยู่นั้นคืออะไร เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจแต่ไม่อยากถาม กลัวว่าเธอเปลี่ยนไป
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เพลงเพราะไหมนิวว่าเพลงนี้นิวเอ่อทำดีที่สุดนะคะ <laughs> แล้วก็น่าจะร้องดีที่สุดแล้วในบรรดาหลายๆเพลงของนิวนะคะ เมื่อสักครู่นี้นิวพยายามลองร้องตามนะคะ รู้สึกว่าเอ่อยังไม่สามารถที่จะร้องตามได้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเอ่อหลังจากที่เป็นโควิดมาแล้วเนี่ย เวลาเราพูดอะไรหรือว่าเวลาเราจะร้องนะคะ เราไม่สามารถที่จะเปล่งเสียงออกมาได้เต็มที่ แล้วก็ไม่สามารถพูดเป็นเวลานานๆได้ หรือว่าร้องออกเสียงในระดับที่ต้องแบบว่าดัดเสียงให้มีความเพราะ ไม่สามารถที่จะทำได้เต็มที่เลยนะคะ อันนี้ต้องแบบ ค่อยๆนะคะ ปรับตัวแล้วก็ค่อยๆกลับมาร้องทีละนิดนะคะ เพื่อให้เอ่อร่างกายแล้วก็กล่องเสียงนะคะ สามารถที่จะกลับมาเป็นปกติได้เรื่อยๆ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ควรที่จะทิ้งไปเลยนะคะ นิวว่าเราควรจะกลับมาให้ร่างกายเคยชินนะคะ กับช่องเสียงเดิมที่เราเคยใช้งาน นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้นิวด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้นิวด้วยนะคะ เดี๋ยวนิวจะพยายามทำคลิปนะคะ ออกมา แซมนะคะ เพิ่มเติมจากคลิปนางงาม ต่อไปนี้นิวก็จะมี คลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็หายดีเต็มที่แล้ว ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจแล้วก็เข้ามารับชมกันเยอะๆเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ